คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ได้เห็นพี่เขาถอดรองเท้าก็ถอดกันแบบไล่ๆกันถอด
ทุเรศมากพี่ยู
เดี๋ยวมันจำหน้ากันไม่ได้
เช็คหน่อยดิใครยังไม่คืนปลอกแขนอะ
อุบาทมากน่า
ปลอกแขนหายอันนึง
หน้าเถามาก
ทุกคน
อะไรคืนไปแล้วคืนไปแล้ว
เช็ค
ต้องมี19อันนะ
มันต้องมี20อันครับ เพราะว่าเอามา20อัน
หน้าทุเรศมากผมก็ทุเรศเหมือนไอ้นี่เลยอะ
ใครยังไม่ได้คืนปลอกแขนเช็คในตัวด้วยครับ
ฤาษีเลย
พี่
ของแกปะ
ครับผม
ฮัลโหลครับ อันนี้พร้อมคุยเลยไหมครับ
ไม่หายอะ
พร้อมครับพร้อมพร้อม
เฮ้ย
มีใครยังไม่ได้คืนปลอกแขน
เออมันหายอันนึงเนี่ย
น่าจะโอ๊ตป่ะโอ๊ตน่าจะเคสอะ
ใครกินเข้าไปวะ
โอ๊ตอยู่ไหนโอ๊ต อันนี้
นั่งสภาจริงๆด้วย
ที่อยู่ไหน
เอาปลอกแขนมา3251
สภาเขาพูดยังไง
อันนี้พร้อมคุยเลยไหมครับ
ถอด
เคสพร้อมครับเคสพร้อม
พร้อมไหมครับ ฮัลโหลครับ หรือว่าผมหูดับ
ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วครับ อันนี้พร้อมคุยแล้วเนาะ
ฮัลโหลได้ยินผมไหมครับ
ครับได้ยินครับ
พร้อมครับพร้อมครับพร้อม
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ สภาได้ยินผมไหมครับ
ผมได้ยินครับ
ครับ อะไรวะเนี่ย
ได้ยินครับฮัลโหลได้ยินผมไหม
ขอโทษ
ครับ
ผมได้ยินครับผมได้ยิน
อันนี้คุยจบเนาะ อันนี้มีอะไรจะแจ้งกันไหมครับ ฮัลโหลครับ
ไม่มีค่ะไม่มีแจ้งครับ
ฝั่งผม
คุยแป๊บนึงครับ
ฝั่งผมก็ไม่มีครับ
โอเคครับ ส่วนเรื่องที่สอบถามผมล็อกรถเมื่อกี้เนาะ ฮัลโหลครับ
ครับ แจ้งได้เลยครับ
อะไร
ส่วนเรื่องที่ล็อกรถเมื่อกี้ที่ผมไม่ได้แจ้งเป็นเบรกเพราะว่ามันเป็น gameplay เนาะ ไม่ได้เป็น bug ของประเทศหรือว่าไม่ได้เป็นมันเป็นคนละเคสกับการปีนขึ้นบันไดชุบนะครับ
ครับรับทราบครับ
โอเคครับ ก็ ฝั่ง KYOSUAY ชนะนะครับ เดี๋ยวใครรับเงินครับ
นี่อาทิตย์มาเลย
ผมหิวเงินครับ
3251ครับ
ว่า3251นะครับ
ครับ
ใช่ว่า
เรียบร้อยนะครับ
ไปครับอาสู่ภูสวัสดิ์
ครับ
60
ผมแล้วก็ไม่มีอะไรแจ้งกันเนาะ ฮัลโหลครับ
ครับไม่มีค่ะ
ครับผม
หมอจะคุยอะไรไหมครับ
หมอขอเก็บ feedback ทั้งสองแก๊งได้ไหมครับ
ได้ครับ
เรื่องการทำงานของหมอครับว่ามีอะไรติดขัดอยากให้แก้ไขอีกไหมครับ
อยากให้มีหมอ
การทำงานของหมอไม่มีครับ
มีใคร
มีปัญหาเปล่ากับหน่วยงาน
ไม่น่ามีเราไม่ได้ใช้บริการเลยฮะ
ของผมไม่มีครับของผมไม่มี
โอเคครับไม่มีเหมือนกันครับ
กับตำรวจด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวผมถามเผื่อเลยแล้วกัน
ตำรวจผมไม่มีเหมือนกันครับ
ไม่ได้ใช้บริการเลยฮะ
ไม่มีทั้งคู่นะครับ
โอเคครับ
งั้นเดี๋ยวยังไงสภารบกวนรวบรวมปลอกแขนแล้วก็เดี๋ยวส่งคืนให้สภานะครับภายใน24 ชั่วโมงเนาะ
ก็บอกอะไรครับ
3260ครับ
3411ส่งมา
น่าจะสภาใหม่
โอเคนะครับ
ครับถ้าไม่มีอะไรแล้วก็สามารถแยกย้ายกันได้เลยครับ
ขอบคุณสภาครับขอบคุณ KYOSUAY ด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสภาขอบคุณครับ
ขอโทษด้วยนะครับมีอะไรผิดพลาดขอโทษด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอโทษด้วยครับ
story หนุกๆนะครับวับไปมันก็นั่นแหละครับเป็นแค่เกมแต่ออกจบพอจบไปแล้วเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
สนุกขอบคุณนะคะสนุกนะคะ
เราต้องคืนอะไรไหมพี่
นะคืนฟันยางเนี่ย
ปอกแขน
เอาฟันยางมา
ฟันยางหน่อยคืนฟันยางหน่อย
ครับ
คืออะไรวะ
จำไว้อย่าขึ้นรถใครมั่ว
ไอเดีย
อย่าลืมเต้นด้วยนะครับอย่าลืมเต้นด้วยนะครับ
พี่แผนที่บอกเลยนะพี่
อย่าลืมเต้นแล้วส่งให้ดูด้วยนะครับ
เอ้ยใครเต้น IC ใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ IC ครับ IC
หน้าขาวด้วยไหม
ครับพี่ชาย
พี่ไอเดียอะไรพี่
ชาชีหรือเปล่า
3411เออโทษ
อย่าลืมคลิปด้วยนะ
เต้นเนี่ยแหละ
อะไร
ไอ้อู๊ดมันขึ้นรถอู๊ด
เต้นก่อน
พี่กับอันนี้พี่ของพี่
มารอคุย feedback
รวมคุยกันอยู่เพื่อน
แป๊บนึง
หลัง
ไม่ได้ยินเหี้ยเลย
เดี๋ยวค่อยไป
รอนี่กัน
เอ้ยใครยัง
ลุงถอดรองเท้าหน่อย
อีกสามคนอ่ะเอามาคืนเอามาคืน
เมื่อกี้ใครบอกว่าจะคุย feedback นะ
ไม่หมายถึงว่าจะคุยกันไหมแบบจะคุย feedback กันไหมของพวกเราเอง
นี่ก็
อ๋อ
นี่แหละงั้นเดี๋ยวเอาคุยเอ้ยเดี๋ยวใครยังไม่บอกฮัลโหลมารวมกันหน่อยเด้อมารวมกันหน่อยพี่สภา รถสกูบี้ดู
เสียงงอม
ไปไหนสองคนอะ
เสียงเขางอมไปเปล่าวะหัวแกงอะ
ไม่หรอกผมว่าปกติปกติไม่ได้
ลุงถ้าเราจะ <laughs> เราอย่ารู้สึกผิด
ของผมมาก่อนแล้วกันคือ เล่นดีกัน พอสมควรเลย รอบนี้หลังต่างจากรอบที่วันที่เก่าแล้วกัน เยอะขึ้นมากทุกคนพัฒนาขึ้นเยอะจัด
ใช่ใช่
ไม่ที่เก่ามันเป็นที่ไม้ด้วยแหละไม่อันนี้เว้ย
ไม่หมายถึงว่าการอุ้มอะไรเงี้ย การอุ้มการช่วยเหลือการพูดคุยกันเนี่ย เยอะมาก แต่ก่อนตอนนั้นกูแบบโอ้โหแทบจะเป็นประสาทอะสั่งคอไฟอะไรเงี้ยตอนเนี้ยทุกคนทำได้ ดีมาก ทุกคนเลยนะนี่ไม่ได้ใครคนใดคนหนึ่งทุกคน ช่วยกันแล้วก็
รหัสเป็ดแก้บเราใช้ได้ดีมากทุกคน พอได้ยินเสียงปุ๊บสติ๊กกันอย่างไวเลย
ใช่ใช่ใช่คือ การฟังการอะไรดีขึ้นมากต่างจากเดิมจัดคอไฟแต่เรื่องการชนรถเนี่ยยังขาดอยู่ต้องมีคนที่เป็นตรงกลางให้ ในการรวมกรุ๊ปอะไรต่างๆ
คิดเหมือนกัน คิดเหมือนกันว่า ตอนเนี้ยทุกคนอะเป็นหนึ่งเป็นเดียวละแต่ยังไม่มีคนที่เป็นตรงกลางให้ทุกคนได้เหมือนประมาณว่าเฮ้ยลงตรงนี้เล่นตรงนี้ไปกันตรงนี้กลับมาตรงนี้อย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยมันเหมือนมันช่วยเตือนกัน แต่มันไม่ได้มีจุดพอยต์หลัก จริง ๆ ถ้าบอสไม่ได้สั่งอะนะ
นั่นแหละตอนนี้ก็ผ่านไปด้วยดีเขาก็อาจจะเก่งในแบบของเขาตอนนี้แต่ผมว่าเราทำดีมากกว่า เราก็เลยชนะเขาในการอาจจะการย้ายบ้านย้ายอะไรอาจจะมีผิดพลาดนิดหน่อย เราปรับแก้กันได้โดยรวมทุกคนเล่นดี ค่อยไปปรับแก้กันใหม่ ถ้ามันผิดพลาดจริงๆแต่ว่ามีผิดพลาดตรงไหนคนไหนผิดพลาดพูดตอนนี้ตรงนี้ไม่เอาบ่นทีหลัง ไม่ชอบแบบนั้นถ้าเห็นใครผิดพลาดตอนเนี้ย ตรงเนี้ยพูดเลย
มีปะ
ไม่มีก็อย่าบ่นกันทีหลัง อย่าไปว่าเพื่อน ถ้าตรงนี้เราไม่ได้พูดถือว่าเปิดโอกาสให้พูดละว่ากันได้เต็มที่
แต่ผมจะบอกเรื่องไฟล์สุดท้ายหน่อยเข้าใจเรื่องของ <coughs> อารมณ์ ที่แม่งมาเต็มมากไฟสุดท้ายนะทุกคนเลยแม้กระทั่งกูก็ตามไปบัฟไม่สนเฮียแล้วตรงกลางอะไรเงี้ย แต่อย่างน้อยก็มีสติช่วยดึงกันมาเนี่ยแม่งเป็นเรื่องที่ดีเฮี้ยๆหายากหายากช่วยกันเตือนแบบนี้แหละ แบบ stick กลับมา stick อย่าหลุดโฟกัส เงี้ยเออแม่งดีมากแม่งแบบ แม่งโชแบบฉุกคิดได้เลยอะแบบเออแม่งกูต้องกลับละ เลิกปรับไปเฮี้ยนั่นก่อนแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยเออดีมากดีมากแล้วก็
ถูกต้องถูกต้อง
ตรงที่เวลาเรื่อง พยายามศพอะเวลามึงไม่รู้อะอันนี้กูว่าก็ดีนะถือศพก่อนไม่ทิ้งมั่วรอดูเพื่อนว่าเพื่อนไปตรงไหนอันนี้ก็เป็นเรื่องดีส่วนหนึ่งที่กูมองว่าดีมากพอกูมาเห็นกูเลยเรียกพวกมึงไปเอ้ย ไปทางริมรถไฟดีกว่าไปเซตกลุ่มตรงนั้น เอออันเนี้ยพวกมึงก็มองภาพกว้างขึ้นเยอะเลยนะพอกูเห็นว่ามึงได้ศพมามึงก็กลับมาตรงกูนะอันเนี้ยกูว่ามึงเก่งขึ้นเยอะเลย รออุ้มมากูว่าพวกมึงน่าจะมันกว่านี้ แพทอุ้มก็จะเป็นอีก feel นึง
นั่นแหละแล้วก็อยากบอกว่า รอนก็กล้าตัดสินใจมากกว่านี้ อย่าแบบอย่าไปกลัว ข้อผิดพลาดทำไปก่อนแล้วทุกคนก็ฟังรอน หน่อย นั่นแหละอยากจะบอกรอน อันนี้ไปเลยตัดสินใจคิดอะไรป้ง บอกเพื่อนทำเลยทุกคนก็พร้อม support
เห็นด้วย
ทุกคนอยู่แล้ว
ต่อด้วย เห็นบอกว่าเป็นคน พอกลาง fight ไม่ใช่หรอซ้อม fight เห็น fight นี้
ไม่ปกตินะใน airdrop อะแต่ว่าพอเล่นลี่ที่นี่ยังไม่ได้เล่นไงก็เลย
สั่งไปเลย
ยังไง
มันต้องมีคนนำสักคนหนึ่งไว้ไม่งั้น แล้วถ้ากูกับบอสไม่อยู่ทำไงเนี่ย
ถึงเวลาแล้วสินะ
ก็คือจะบอกว่ากล้าสั่งไปเลยกล้าสั่งไปเลยคือผิดพลาดอะไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่งไปว่ากัน แค่ จบไฟปุ๊บค่อยมาคุยกันอย่างเงี้ยแบบเนี้ยจะดีมาก คนไหนผิดพลาดคนไหนอะไรคุยกันอย่าเก็บไปคิดคนเดียวอย่าเก็บไปบ่นอย่าเก็บไปอะไรคนเดียวมันจะกลายเป็น ว่ากัน เปล่าๆอะไรเงี้ย
เปิดใจรับฟังซึ่งกันและกันอะ เวลาแบบเพื่อนมีอะไรในมุมมองเราก็ฟังแล้วก็ ลองไปปรับตามดูก่อน ดีผมชอบเซตนี้
มีอะไรอีกไหมมีใครจะลุงจะพูดอีกไหม
ไม่ครับบอกเฉยๆว่าชอบเซตนี้
โอเค
เซตนี้ดี
เราอุ้มกันแบบเหมือนกับจะแย่งกันเอาหน้าน่ะ
<laughs>
จริงนะกูรู้สึกว่าที่นี่มึงต่างจากที่อื่นที่กูไปเจอมานะ
ขณะนี้เหลือเวลาอีก15นาทีขอให้ทุกท่านเตรียมตัวออกประเทศ
กูตายแป๊บเดียวอ่ะแบบกูลุกอีกแล้ว แบบมันไวจริงนะกูยอมรับเลยเอาเปรียบเทียบกับที่นู่นนะที่นู่นยังไม่ไวเท่ามึงกันเลยอะแบบกูตายเนี่ยกูโยนอะกูลุกอีกแล้ว บางทีกูโยนเนี่ยไม่กูลุกอีกแล้ว ไวจริงเฮียแม่งมึงได้
ซอเต็มที่นะ
ยังคง concept ตรงนี้ได้นะกูบอกเลยในเมือง มึงเต็งๆอ่ะจริง
ใช่เหลือแค่ไปลง detail เล็กๆน้อยๆเหลือแค่
ใช่ประสบการณ์
ใช่ใช่เหลือแค่การ burst จังหวะ burst อะไรเงี้ย burst ก็พูดนะก็พูดว่ามาช่วยหน่อยอะไรเงี้ยดี แต่เหลือแค่แบบทำให้มัน ชัวร์ๆเป๊ะๆอะไรเงี้ยแค่นี้
ขาวมาก
แล้วก็มีเดี๋ยวจะมี story ที่ลาสซิตี้ อยากจะบอกว่าทุกคนอ่ะทุกคนในเนี้ยไปเอา whitelist ไว้ไปกรอก whitelist อะไรนะ whitelist event ไว้กันทุกคน
มีครับมี whitelist ครับ
ใครมีก็ดีเผื่อจะได้ไปกัน
แล้วเราสมัครไปแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีหรือไม่มี
ลองเข้า
ก็มันจะได้ยศเลยมันจะได้ยศเลย
เข้าไปแล้วสร้างตัวไม่ได้
ก็ต้องแจ้ง
นายกเซิร์ฟสอง
ไม่รู้ละเนี่ย
โอเค
อันนั้นอ่ะก็ทุกคนมีโอกาสได้เล่น story content นะ ทุกคนมีโอกาส ไม่ว่าจะคนชุบเก่งเล่นเก่งหรือ call fight ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนมีโอกาส เดี๋ยวมีการนับสล็อตตลอดเพราะว่าไม่ได้ที่คุยกับบอสเหมือนถ้าได้เล่นจริงไม่ใช่แค่ลี่เดียว
ใช่แล้วที่เอาไปเนี่ยไม่ใช่ KS ชุดใดชุดหนึ่งมันคือ KS จริงๆ ทุกคนมีโอกาสได้ไป
ผมอยากเปลี่ยนคำคิดทั้ง พวกเราแล้วก็แชทด้วยกูว่าตอนเนี้ยเรียกเซตหลักเซตรองไม่ได้แล้วกูว่าเซตไฮเปอร์กับซากุระ เหมือนอารมณ์เหมือนไดมอนด์เฮดอะมึงแข่งทั้งคู่เว้ยตอนเนี้ย จริงมึงก็
ซากุระไอเคไฮเปอร์อะไรเงี้ย
มันมีในมุมดีของมึงจริงๆนะกูว่าพวกมึงแบบต่างจากคนอื่นอ่ะ ต่างจากดีอ่ะดีคนละแบบจริงๆอ่ะอันนี้ยอมรับเลย
วันอังคารซ้อมไหมครับไฮเปอร์
จะชนกันเหรอ
ได้หมดอ่ะ
30ไหวเหรอ
เราคนไม่พอว่าพี่
อ๋อ
คนเรา
เท่าไหร่วะ
เขาเยอะอยู่
ไม่ถ้าจะซ้อม
30
เดี๋ยวจะซ้อมกันเองดีกว่า ซ้อมกันเองอ่ะมันโอเคกว่าในตอนนี้นะ ช่วงเนี้ยซ้อมกันเองสักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์อะไรเงี้ยมันจะได้ รู้วิธีการเล่นแล้วค่อยไปเล่นกับเขาเพราะว่าเดี๋ยวเหมือนตอนนั้นจำได้ไหมที่เราไปซ้อมกับซิกซิกอ่ะ มันจะเละเกินแล้วเราทำอะไรไม่ถูก ถ้าแบบที่อื่นนะหมายถึงว่าที่อื่น ตกใจหมด
อยากรู้คนนี้คือใครอ่ะ
ทำไม
ซอนไอเอนเดอร์สัน
ที่เอนเดอร์สัน
เป็นพี่ใช่ไหม
เป็นน้องลุง
26
ใช่ใช่ผมก็ผมก็นั่นแหละเหมือนกันผมก็มองว่าทุกคนมันเท่ากันนะ
ยังไม่ค่อยเห็นไอ้นี่บทบาทเท่าไหร่กูเห็นนอนกับ
ไม่อยากให้น้องคิดว่ามันเป็นเซตรอง
พี่เห็นนะนอนกับกูบ่อย
KS มันคือ KS อ่ะมันก็คือ KS อ่ะ
เรื่องการคอ
ต่างเมืองต่างอะไรเราก็คือ KS
ไม่ใช่วีไม่เป็นไร
ไม่พี่เขาเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วลุงอาจจะ
อ๋อเพิ่งเข้าก็ว่าอยู่ทำไมเงียบๆงานเล่นไฟ พูดเลยไม่มีใครด่าหรอก
แต่เรื่องการพูดคุยดีนะลุงใช่ไหม
ใช่ดีผมบอกเลยดี
ดีนะ
ดีมากอันเนี้ยดีกว่าที่นู่นด้วยการพูดเนี่ยดีเลยแล้วก็การรวมกันเนี่ยดี ปนึกจะบอกว่า ไม่ได้โดนแรงกดดันด้วยหนึ่งมึงยังไม่ได้โดนแรงกดดันเยอะขนาดนั้น แต่ว่าพื้นฐานแล้วเนี่ยดี ไม่อีโก้อันนี้ชอบเพราะว่ามึงหยิบค่อนข้างที่จะไว เท่าที่เจอมาคือนี่ต้นๆแหละการหยิบศพเนี่ยการเป็นทีมเนี่ยต้นๆเลย เหลือฝีมือ ที่แบบ skill play ส่วนตัวมากกว่า
ใช่
ที่จะทำได้ดีขึ้น ไม่มีอะไรระบาดผมอะ
หนูถามได้ไหมเราชนะกี่ไฟเนาะวันนั้น
6-0
6-0
0คูณสวัสดิ์
พรุ่งนี้ไม่มีเสียงพูดแน่เลย
หนูไม่อยากคุยกับใครอะไร
ก็นั่นแหละพักผ่อนหลังดีก็พักผ่อนกันไปทำนั่นทำนี่กันแล้วก็เจอกัน พรุ่งนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวจะคัดคนด้วย แหละขอบคุณมากทุกคนเต็มที่
เอางี้ผมมีคำถาม
อ่ะ
พรุ่งนี้ลาไหม
ไม่ลา
ไม่ลาครับทุกคนไม่ลาครับ
ยกเว้น มียกเว้นไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่เดี๋ยวตัดตรงนี้ไว้ตัดไว้เป็นหลักฐานแล้วก็เอาไว้ขยี้ ตรงนี้
ทุกคนคือก็ถ้าจะมาก็มาแต่ถ้าจะลาก็ได้ครับไม่มีปัญหา
โอเคหาทางลงให้ตัวเอง
ถ้าเหนื่อย
หาทางลงโอเค
รู้เยอะเรารู้เยอะ โอเคครับโอเคก็ประมาณนั้นทุกคนขอบคุณมากเต็มที่ตอรี่นี้ ที่ช่วยกันขอบคุณครับ
ค่ะทุกคน
ครับเธอ
2 3
เก่งมากครับเก่งมาก
เฮียโอ๊ตเนี่ยผมโดนแทงกลาง
วาโลไหมมีใครวาโลไหม
ปาทางหาคนนั้นยังอ่ะ
รอนะ
ไว้ก่อน
เพื่อนเราไปนอนได้เลย
โอ้ยโอ๊ตมันเป็นไรวะ
เป็นอะไร
เป็นอะไรวะโอ๊ตเป็นอะไร
เฮ้ย
ไม่เสียงดัง
มึงคนไหน
ไม่เรานัดมาใน
พี่เหนื่อย
ว่ามีคนมา
วัน
พี่ต้องการกำลังใจ
วันอังคารก็ได้อังคารก็ได้
วันอังคาร
แต่ถ้าเราไอรอนนัดแล้วเดี๋ยวผมมาไม่รู้ว่าจะ
อ๋อสรุปพรุ่งนี้ 3 ทุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไอรอน
โอเค
ไปเอาอาวุธออกก่อนไหม
กำลังใจ
จะออกเลยเหรอ
เออ
คุณลุงออกเลยเหรอ
คนอ่ะ
มีบัตรออกไหมอ่ะ
ไม่เผื่อเขาล้างแผลนะหรอคุณลุง
กลับมาได้เสมอ
ยังนี่รอหาอีกคนนึง
ลุงเข้าพรุ่งนี้ได้ไหม
เฮ้ยกูเปิดกระเป๋าไม่ได้
เพลครับคนดู วันนี้น่าจะเต็มที่ละ4 ชั่วโมงเดี๋ยวผมพักก่อนวันนี้พักก่อนเมื่อวานนี้ยันตี เป็น FiveM ไม่ใช่นะ ไม่มีนะไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ